แล้วใครที่เคยพูดด้วยนะครับว่าการเข้ามาของเทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยมันไม่ทำให้คนตกงานเพิ่มขึ้นเนี่ยวิว่าอย่าพูดให้มันโลกสวยเลยครับในความเป็นจริงแล้วคงต้องยอมรับนะครับว่าในทุกๆ ครั้งครับที่มีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆเข้ามาครับไม่ใช่แค่เรื่อง เอ ไอ อย่างเดียวนะครับทุกๆ ครั้งครับมันจะมีคนที่ได้แล้วก็คนที่เสียครับซึ่งแน่นอนเทคโนโลยีเข้ามาทุกอย่างมันจะสะดวกขึ้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในรอบนี้เองเนี่ยเรื่องของการเข้ามาของ เอ ไอ เนี่ยมันมีผลกับคนทำงานแน่นอนครับเชื่อว่าหลายๆงานหลายๆตำแหน่งงาน คนมันสามารถจะลดได้ลงไปถึงอาจจะสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเช่นงานที่ต้องใช้ระยะเวลาควบคู่กับการทำงานนะครับเช่นพวกงานถ่ายตัดต่อคิดคอนเทนต์นะครับหรือว่าเป็นพวกงาน dev นะครับงานพวกทำ programming ต่างๆครับการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยเนี่ยมันทำให้ระยะเวลาลดลงเป็นอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนครับจากการใช้งาน สาม คนนะครับอาจจะเหลือคนเดียวนะครับจากการที่เอาเทคโนโลยีต่างเข้ามาช่วย เพราะฉะนั้นหน้าที่เราครับคือทำยังไงครับให้เราเป็น หนึ่ง ใน สาม ที่ยังอยู่ ไม่ใช่เป็น สอง ใน สาม ที่ต้องถูกเอาออกไปในวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นแน่นอนครับการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาและไม่ใช่แค่เรื่อง เอ ไอ นะครับการพัฒนากับเทคโนโลยีที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดตลอดเวลามีความจำเป็นครับคงต้องยอมรับครับว่าโลกทุกวันนี้มันอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ